สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 17:09 น.โดยประมาณนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ที่ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมดาวดินจะพาทุกท่านนะครับไปดูเรื่องราวของ หอยเชอรี่นะครับผมก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็มีการนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับบ่อเลี้ยงน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม เปลี่ยนน้ำนะครับล้างทำความสะอาดบ่อนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ท่านใดที่สั่งจองไว้นะครับผมชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับผมเหรียญ5เหรียญ10ก็ รอสักครู่นะครับน่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ไปส่งให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวก็จะแจ้งเข้าไปนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังอยากเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ทักมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับก็มีแบ่งปันให้ทุกท่านไปเลี้ยงกันนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ 098 285 2689 098 285 2689 นะครับ ก็ มีหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ในชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับหรือว่าจะเป็นไข่ก็จะมีแบ่งปันให้ไป เลี้ยงกันนะครับ กำลังเติมน้ำนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับดาวดิน นะครับมีพิเศษก็คือเดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไป เก็บนะครับ ในส่วนของ อาหารหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับดาวดินได้ทดลองเอามาให้เขากินแล้วนะครับปรากฏว่าเขากินดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวดาวดินก็หลังจากเติมน้ำนะครับเต็มนะครับแล้วก็จะ พาทุกท่านนะครับไปทำการ เก็บนะครับ อาหารหอยเชอรี่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม ก็ นี่ก็บรรยากาศนะครับด้านข้างของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ ด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ที่จัดสรรไว้นะครับซึ่งท่านใดอยากมา สร้างอาณาจักรอยู่นะครับใกล้ๆกันก็เรียนเชิญเลยนะครับมีที่ดินว่างหลายแปลงเลยนะครับมาจับจองกันได้นะครับ มีตั้งแต่ขนาด120ตารางวานะครับหรือแม้กระทั่งขนาดเล็กก็คือ60ตารางวานะครับ แบ่งปันให้ทุกท่านนะครับ มา สอดแสวงหานะครับเป็น หมู่บ้านนะครับยังไม่ได้ ปลูกสร้างเยอะนะครับ ที่ดาวดินไปเก็บนะครับในส่วนของผักนะครับหลายๆคลิปหลายผักตบชวาก็จะ เข้าไปตรงแปลงด้านหลังแล้วก็ ทะลุไปคลองด้านหลังนู่นนะครับด้านหลังนู่นเลยนะครับ ที่หลายคลิปได้ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ซึ่งอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมของเรามันก็ อยู่ไม่ไกลจากลำคลองมากนะครับก็เดินไปนะครับประมาณนี้ครับประมาณ50 เมตร60 เมตรก็ถึงคลองแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผม ก็ได้หาอาหารมาให้น้องหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายนะครับถ้าเรา ใกล้นะครับแหล่งอาหารแหล่งอะไรนี้ในการเลี้ยงก็หาอาหารให้เขากินได้ง่ายนะครับ ที่ยัง หลงเหลืออยู่เป็น ใบของต้นผักชูรสนะครับหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับผมคะน้าเม็กซิกันนะครับก็ได้นะครับ เก็บมาไว้เขาเมื่อวานนี้ยังกินไม่หมดนะครับ แต่ก็ยังดีอยู่ก็เลยเก็บไว้เขากินต่อนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อไซส์ เล็กนะครับไซส์เหรียญ5 บาทนะ ดาวดินเติมน้ำสูงประมาณ20 เซนติเมตรนะครับผม7 วันเปลี่ยนน้ำทีหนึ่งนะครับให้อาหารในปริมาณที่พอดีนะครับ ไม่ให้เยอะจนเกินไป เราจะได้ไม่ต้องให้อาหารบ่อยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ อืม อ๋อ เดี๋ยวดาวดินก็จะเติมน้ำให้นะครับเต็มในระดับ 20 เซนนะครับ แล้วจะพาทุกท่านไป ดู สถานที่เก็บอาหารใหม่น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปเก็บอาหารมาให้น้องหอยเชอรี่นะครับ นี่นะครับออกจากอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับเดินมา ไม่ไกลนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ เป็นที่ดินรกร้างนะครับ ไม่มีคนมาดูแลนะครับ ดาวดินก็ ตัดนะครับหญ้าตัดอะไรแล้วก็ หาต้นนะครับมะยมนะครับผักเผือกมาปลูกไว้นะครับ ต้นกล้วยนะครับไม่ให้เขารกมากนะครับ ก็เก็บทานได้นะครับสำหรับกล้วยนะครับผม นี่นะครับก็ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นผงชูรสนะครับที่ได้ปลูกให้ทุกท่านได้รับชมก็ โตนะครับแต่ที่ดีตัวนี้เป็น ลุ่มน้ำนะครับก็จะทำให้ พอลุ่มน้ำปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของน้ำมีอะไรอย่างนี้ทำให้ต้นตายเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาไม่ถูกกับน้ำนะครับสำหรับต้น ผักชูรสนะครับหรือว่าหลายๆพืชนะครับผมก็ถ้าโดนน้ำขังโดนอะไรนี้ก็จะทำให้ต้นเขาตายได้นะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศนะครับด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ก็ พยายามตัดแต่งหญ้าแล้วก็ปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรไว้ไม่ให้มันรกนะครับผม กลัวสัตว์มีพิษพวกงูพวกอะไรเข้ามา หลายๆครั้งนะครับที่บุกอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมหลายๆท่านก็คงได้รับชมจากคลิปที่ดาวดินถิ่นเมืองเลยได้ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้นี่ครับถ้าเราไม่ได้ตัดหญ้าไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ปลูกต้นกล้วยหญ้าก็จะขึ้นมารกนี่ครับ ทำให้ มีสัตว์มีพิษอาจจะเลื้อยเข้ามาอยู่ได้นะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นเป็น บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับของหมู่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไป เก็บนะครับ อาหารมาให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ซึ่ง ก็จะมาดูกันนะครับว่า ผักที่ดาวดินมาเก็บนั้นเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้พามาดูบ่อบำบัดนะครับผม อันนี้บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ ที่อาณาจักรดาวดิน การ์เด้นโฮมน้ำเสียทุกแปลงทุกดินก็จะไหลมารวมกันตรงนี้นะครับผม เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วก็จะไหลลงสู่คลองด้านหลังนั่นเลยนะครับ ต้นไผ่นั่นเลย เราจะ ตัวนี้ก็มีตำลึงนะครับก็สามารถเอาไปให้หอยเชอรี่ได้นะครับเพราะว่าชอบกินนะครับ ผักตำลึงนะครับ แต่วันนี้ดาวดินไม่ได้มาเก็บผักตำลึงครับ อยู่ริมบ่อบำบัดนี่เลยนะครับที่ดาวดินจะพาทุกท่านไปเก็บมาให้เป็นอาหาร น้องหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับ ดาวดินได้ลองให้เขากินแล้วปรากฏเขากินเก่งมากเลย นี่ก็คือ นี่เลยครับผักตัวนี้นะครับ ภาษา อีสานบ้านผมนะครับบ้านปากหมากจังหวัดเลยก็เรียกว่า ผักอีเลิศนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ภาษาแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่เรียกว่าผักอะไรนะครับผม ก็จะมี อยู่ ด้าน ข้างริมบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับผม ก็คือฝั่งนั้นก็จะไปเป็นคลองสี่นะครับผม น้ำจากบ่อบำบัดหมู่บ้านก็จะไหลเข้าไปในคลองสี่นะครับแต่ริมบ่อบำบัดตัวนี้จะมีผักอีเลิศนะครับผม ซึ่งดาวดินก็จะเก็บนะครับ ไปให้เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับไม่ไกลนะครับฝั่งนั้นเป็นอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมก็เดินมาไม่ไกลนะครับ ก็มาเก็บตรงนี้เลยนะครับ ส่วนการเก็บไม่ยากเลยนะครับผม ก็เก็บเอาเฉพาะใบนะครับผม เพราะว่า จะได้ หอยเชอรี่เขาก็จะได้กินใบมันนะครับ นี่เตรียมถุงมาแล้วถุงดำนะครับผม เพราะหอยเชอรี่นั้นเขากินใบ ของเนี่ยครับผักอีเลิศนะครับหรือว่า ไม่รู้แต่ละ ท้องที่แต่ละท้องถิ่นเรียกอะไรนะครับ ซึ่งเขากินดีมากเลยนะครับเดี๋ยวดาวดินจะไปให้ดูนะครับ การเก็บก็อย่างนี้เลยนะครับเด็ดเอาเป็นใบอย่างนี้เลยนะครับผมใส่ใบ นะครับเด็ดใบอย่างนี้เลยนะครับเอาเฉพาะใบนะครับดาวดินไม่ไป เยอะนะครับเอาใบอย่างเงี้ยเด็ดเอาใบ เขากินเก่งมากเลยดาวดินไปให้วันนั้นแบบโอ้ เพิ่งเคยมาให้กินเลย ซึ่งเขาโตง่ายด้วยถ้ามันมี ที่ลุ่มชื้นอย่างเงี้ยมันก็จะมี ผักพวกนี้อยู่นะครับ ก็เอาไปกินง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะไปให้ น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮม ภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ ท่านจะได้รับชมกันว่าเขากินเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ดาวดินได้เอามาให้เขา ได้กินก็ เอาจาก ด้านข้างนะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมที่ปลูกไว้นะครับ ด้านหลังนะครับ ปรากฏว่าเขากินดี ก็เลย วันนี้เลย ตั้งใจมาเก็บดูว่า ถ้าเราเก็บไปเยอะๆอย่างนี้นะครับเขาจะกิน เป็นยังไงบ้างนะครับเขาจะกินดี เหมือนที่เราได้ลองให้หรือเปล่านะครับ ก็ ให้สับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ดาวดินก็เจออะไรที่เขา คิดว่ากินเราก็ลองเอามาให้เขาดูนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับ ผมก็ เป็นสัตว์กินพืชนะครับ เด็ดเอาอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเอาไปเป็นก้านนะครับ หอยเขาไม่กินก้านพอไม่กินก้านปุ๊บก็ต้องมาเก็บเศษก้านมันนะครับ เดี๋ยวก็เน่าเร็วอีก ทำให้เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำหอยเชอรี่ก็ไม่มี ออกซิเจนเดี๋ยวไม่มีการหายใจเดี๋ยวก็ตายอีกนะครับ ดังนั้นเราก็ พยายาม แก้ปัญหาโดยการที่เลือกเฉพาะส่วนที่เขากินนะครับ ถึงแม้ใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ก็ ไม่ทำให้เราต้องไปล้างน้ำเปลี่ยนบ่อใหม่ ล้างน้ำขัดบ่อ ใหม่นะครับ เก็บไปเฉพาะส่วนที่เขากินเนี่ยนะครับไป เดี๋ยวดาวดินก็จะเก็บไปนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ผมก็มาถึงอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมแล้วนะครับ ก็จะเอาใบ ผักอีเลิศนะครับ ที่ได้เก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้น้องหอยเชอรี่นะการให้ก็ให้อย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้ให้ยากเลยนะครับ ก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ ให้พอมาพอควรนะครับ นี่ประมาณเนี้ย ให้ทุกบ่อเลยนะครับ แล้วเขาก็จะกินนะครับ บ่อนี้บ่ออนุบาลนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมนี่คือการ เก็บนะครับอาหารไม้น้องหอยเชอรี่นะครับ อยู่ใกล้บ้านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนถึง วินาทีนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ